Officeishappy Reaction แบบใหม่
เรามากันแบบ
react ได้นะ
เบาๆมันจะได้ยินป่ะ
เออ เบาๆได้ยินปะเริ่มเลย
แล้วอันนี้จะเห็นเราอยู่ไหม
เห็นกล้องติดอยู่
เห็น
อ้าวเอาเลยเหรอ
ปังมาก
เข้ามาก็ react เลย
โดนมัดมือ
มัดมือ
เสื้อเสียวนะ
ที่สุด
คือเสียวเออ
ซีทูปะล่ะ
I wanna be Bangkok สุด
เออ เออ
ๆนางบอกอุ้ยสวยนะ
คือเปิดมาเจออีหลอกปึ้ง
ว้าว
ว้าว
ตอนแรกนึกว่าแฟนพี่นัท
เออ
เออ ยั่วเกิน
นี่
โอ้โห
ว้ายชุด
จิกเวอร์
ไม่เห็นเลยนะ พี่นัท feel แบบว่าเรา
แม่ราตรี
แม่รักดี เออ
Nice day ดนตรีมันดูฟังง่ายเนาะ
เออ คุ้นๆอ่ะ
เป็นรูปตัวเอง ทีทวันปะ
อุ้ยแรง
ไม่รูปตัวเอ็มนั่นมันยูสลี
Nice day ว้าว
งูงูงูมีใคร
เฮ้ย
งูเหลือม
เห็นงูยัง
อ๋องู
งูงูงู
ไก่ดาว
แกขำแหละ
อ๋อ
ช็อตที่
ช็อตข้าวสาร
นักเขาสอนนางดอนเลยนี่ไง
นางนอนเมา
เรา ไอพี่อ้อมเหรอ
ยอมยอม
เออ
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 จ้ะ
เขาจะเอาเขาผู้หญิงมาส่งนะ
ได้ครับ
ไอทีบอก
ได้เลยพอดีกล้องเรื่อง
บ้านคาเดเชียนปะ
บ้านคิมคาเดเชียน ไม่บ้าน ALIE BLACKCOBRA
อ๋อเออเออเออเขามีบ้านกัน
โอ้โหแมลงสาบ
อันนี้คือนางเลยเดี๋ยวไปหาช็อตที่นางเยี่ยวนะ
อุ้ย
ขายของหนึ่ง
นางขายแล้วเหรอเยลลี่นางอ่ะ
นั่นน่ะกินอยู่
อ่ายายกะทิ
ไม่รู้ปล่อยของยัง ริมสระแล้วก็คู่กับยายชิมิจริงๆนะ
ฉันเคยได้ยินมันคุ้นๆทำนองมันคุ้นๆนะเออถ้าแบบว่าช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าแบบว่ามันคุ้นเพลงอะไร
เมลอนเมลอนเลย
เกิดเมนจริงนะ
มันติดอยู่ในหัวปะ
อยากขายแฟน
ว่าเป็นแฟน
เนี่ยเออเออเนี่ยโชกุนะ
ฆาตกรรม
อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเอง อยากไม่คิดอะไรไปบอกดัน
ปาก อยากตบปากตัวเอง
ฉันจะพูดเราว่าดนตรีมันคล้ายกัน
หรือมันเป็นสไตล์เดียวกัน
เออมันสไตล์เดียวเออมันอาจจะเป็นสไตล์เดียวกัน
เออตำรวจดำ
แต่มันดนตรีมันติดหูเนื้อมันติดหูเนาะ
แต่อันนี้ติดหูจริง
อยากไม่อยากวันไหนสตา
เอวลิ้นตาเสือด้วย
เออเป็นเสือดาวเป็นเสือดาว
ตาเสือเลยนะเว้ย
แผ่นแปะ
เออ
ท่าแบบ
ว่ะ
ซึ่งเราไม่เห็นตัวเองในกล้องด้วยนะว่าเป็นไง
เออไม่รู้นานอยู่
ไม่รู้
ไหน
ในกองบ่อยไม่รู้เลย เออเป็นเสือดาวเป็นเสือเอากินไปแล้วนี่
กินอะไรอ่ะ
กินใครอ่ะ
แกหม่ำเขาไปแล้ว
แกหม่ำใครอ่ะ
ก็กระดูกอ่ะ
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ก็นี่กระดูกอ่ะ
เป็นสัญญาว่าอีท
ก็คือการ
อีแล้ว
แล้ว
แอ่นระแนงย้ม
หยมแล ว
แร
แรง
ง
ไม่มีวิเคราะห์มากเพราะว่า
ขอดูกล้องไว้ปะอยากรู้ว่าตอนนี้จริงๆแล้วคนมันอยู่ตรงไหน
อยากรู้
อ่า
เพราะฉันนั่งอยู่ตลอดเลย
เออเล่นกล้องเล่นกล้อง
เป็นคลิปสั้นๆพอวันนี้เป็นแบบ
โอเค
จะได้คนตัดต่อจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ
อืม เหนื่อยตั้งแต่มีให้ตัดแหละ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆถ้าเสียงเบาไปคลิปนี้อาจจะไม่ได้ on ก็ได้นะ เป็น react ที่ใหม่
เอ็นนี่แฟน
ซึ่งตอนเนี้ย นี่ เวลางานเวอร์
ไปทำ
อันเนี้ยเรียกว่าหลีหัวหน้ามา reaction ของแกแกแยกทำงานเร็วไป
ไปทำงานก่อนนะ 4 นาทีเอง
เราหัวหน้าตามแล้วไป